ความโกรธย่อมก่อความพินาศ เป็นพุทธศาสนสุภาษิตที่สอนให้เห็นถึงโทษของความโกรธ ซึ่งเป็นอารมณ์ด้านลบที่สามารถนำมาซึ่งความเสียหายและความเดือดร้อนได้ ทั้งต่อตนเองและผู้อื่น ความหมาย ความโกรธ เป็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อบุคคลไม่พอใจ ขุ่นเคืองหรือต้องการทำร้ายผู้อื่น ความโกรธเป็นอารมณ์ที่เป็นพิษสามารถบั่นทอนจิตใจและนำไปสู่การกระทำที่ไม่ดี ย่อมก่อความพินาศ ความโกรธเมื่อเกิดขึ้นแล้วย่อมนำมาซึ่งความเสียหาย ความพินาศทั้งต่อตนเองและผู้อื่น ความหมายโดยรวม พุทธศาสนสุภาษิตนี้สอนให้เห็นว่า ความโกรธเป็นอารมณ์ที่อันตรายเมื่อเกิดขึ้นแล้วจะนำมาซึ่งความเสียหาย ความพินาศทั้งต่อผู้ที่โกรธและผู้ที่ถูกโกรธ ดังนั้นพระพุทธศาสนาจึงสอนให้ดับความโกรธด้วยเมตตาธรรม ขันติธรรมและอภัยทานเพื่อให้จิตใจสงบและไม่ก่อให้เกิดความเดือดร้อน โทษของความโกรธ ต่อตนเอง ความโกรธทำให้จิตใจเป็นทุกข์ไม่สงบเกิดความเครียดและอาจนำไปสู่โรคภัยไข้เจ็บได้ ต่อผู้อื่น ความโกรธทำให้เกิดความขัดแย้ง ทะเลาะวิวาทและอาจนำไปสู่การทำร้ายผู้อื่นได้ ต่อสังคม ความโกรธทำให้สังคมขาดความสงบสุข เกิดความแตกแยกและอาจนำไปสู่ความรุนแรงได้ วิธีดับความโกรธ เจริญเมตตา แผ่เมตตาจิตให้กับตนเองและผู้อื่น เพื่อลดความโกรธและความพยาบาท เจริญขันติ อดทนอดกลั้นต่อความโกรธและพยายามเข้าใจผู้อื่น ให้อภัยทาน ให้อภัยแก่ผู้ที่ทำผิดต่อเราเพื่อล้างความโกรธแค้นออกจากใจ พิจารณาโทษของความโกรธ พิจารณาถึงผลเสียของความโกรธเพื่อให้เห็นถึงโทษและไม่ต้องการที่จะโกรธ สรุป พุทธศาสนสุภาษิต ความโกรธย่อมก่อความพินาศ สอนให้เราเห็นถึงโทษของความโกรธ และให้เราพยายามดับความโกรธด้วยคุณธรรมต่างๆ เพื่อให้เราสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขและสงบ